บอกว่าผมไปยุ่งกับการเมืองวันนี้มีนักการเมืองมายุ่งกับผมไหม
อย่านึกว่าประชาชนเขาดูไม่ออก คุณกันก็โจมตีพรรคประชาชนหรือว่าพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็นของสังคมดิฉันถึงตั้งคำถามว่าคุณกันเนี่ยกำลังจะเอาคะแนนนิยมที่ขึ้นสูงของตัวเองเนี่ยไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการโจมตีใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ลงเล่นการเมืองคนชวนผมเยอะมากผมยังไม่เล่นเลยเนี้ยสิ่งที่คุณไอซ์พูดบอกว่าไม่รู้หรอกว่าความนิยมผมสูงสุด ผมจะเอาความนิยมของผม ไปสนับสนุนการเมืองฝ่ายไหน แล้วผมทำไงผมควรเลิก ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าคุณไอซ์พูดแบบนั้นผมควรจะต้องเลิกเพราะการที่ผมทำมีชาวบ้าน บอกว่าสิ่งที่ผมทำมันดีแต่ก็กลัวว่าการที่เขามาชื่นชมผมจะไปทำให้การเมืองฝั่งนั้นดีฝั่งนี้ไม่ดีเป็นจุดเพ่งเล็งของการเมืองว่า ผมคือตัวอันตรายของนักการเมืองถ้าเป็นอย่างนั้นผมต้องเลิก มันถึงจะจบ ผมพูดจากใจอันนี้ไม่ได้อะไรเลย
พูดกันจริงๆนะคะ คุณกันจะตอบยังไงให้มันสวยก็ได้ แต่ ดิฉันจะบอกเลยว่าการกระทำของคุณกันเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับคำพูดจริงๆค่ะ